สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับ วันนี้ในช่วงแรกช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์หญิงวรรณิภาวัฒโนภาสจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของภาวะนอนกรน แล้วก็การรักษาภาวะนอนกรนด้วยการผ่าตัดยึดกระดูกใต้โคนลิ้นและกล่องเสียง ว่าการผ่าตัดนี้จะเป็นอย่างไรเหมาะกับผู้ป่วยกลุ่มไหน เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับ กับช่วงคุยกับหมอ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อีกเช่นเคยนะครับอาจารย์วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่สอบถามเข้ามาครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดยึดกระดูกใต้โคนลิ้นและกล่องเสียงในผู้ป่วยนอนกรน อยากให้อาจารย์เริ่มกล่าวตั้งแต่ต้นเลยครับว่าจริงๆแล้วการนอนกรนเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
การนอนกรนนะคะหรือเสียงกรนเนี่ยเกิดจากการที่ลมหายใจเนี่ยไหลผ่านทางเดินหายใจส่วนต้นที่มีการตีบแคบเกิดขึ้นลมที่ผ่านในช่วงที่ตีบแคบเนี่ยทำให้เกิดเสียงกรนเกิดขึ้นได้บริเวณที่ตีบแคบของร่างกายเนี่ยมีได้ตั้งแต่จมูกโพรงหลังจมูกเพดานอ่อนโคนลิ้นทอนซิลและบางส่วนของกล่องเสียงค่ะ
ครับและภาวะนอนกรนเนี่ยก็คือทุกคนเขาเป็นกันเยอะมากอยู่แล้วอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่ามันมีความอันตรายหรือไม่ครับ
การนอนกรนเนี่ยค่ะเป็นอาการสำคัญอันนึงที่บ่งบอกถึงว่าคนไข้เนี่ยมีเรื่องของภาวะทางเดินหายใจอุดกั้นขณะหลับหรือเปล่านะคะถ้ามีภาวะนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นนานๆหรือและไม่ได้รับการรักษาเนี่ยค่ะมีโอกาสเกิดโรคปอดและโรคหัวใจตามมาได้นะคะ
และอย่างนี้ถ้าเกิดเราเป็นหรือมีญาติพี่น้องของเราเป็นเนี่ยจะมีขั้นตอนการไปตรวจวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของนอนกรนอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยค่ะถ้ามีการนอนกรนเกิดขึ้นนะคะและรู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียนะคะอาจจะมีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับเกิดขึ้นแนะนำให้มาพบแพทย์นะคะเพื่อตรวจร่างกายว่าการนอนกรนนั้นน่ะมีการอุดกั้นหรือเปล่าเพราะจะมีการตรวจร่างกายว่าตำแหน่งไหนมีการอุดกั้นหรือไม่ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะถ้าสงสัยเราจะมีการตรวจพิเศษคือการตรวจการนอนหลับค่ะหรือที่เราเรียกว่า polysomnography นั่นเองค่ะ
ครับอาจารย์และอย่างนี้พอเราวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคนอนกรนเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับในปัจจุบันนี้
จริงๆการนอนกรนเนี่ยมีการรักษาแบบใหญ่ๆ2แบบนะคะแบบแรกก็คือแบบอนุรักษ์การอนุรักษ์ก็หมายถึงว่าผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้เช่นเริ่มตั้งแต่การลดน้ำหนักการนอนตะแคงนะคะการดูแลสุขอนามัยของการนอนหลับของตัวเองให้ดีคือการที่นอนและตื่นตรงตามเวลาและก็คือการหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ การรักษาแบบที่2เนี่ยค่ะคือการรักษาแบบจำเพาะนะคะ เช่นคือการที่มีการใส่เครื่องเพิ่มความดัน หรือที่เราเรียกว่า CPAP นั่นเอง หรือการใส่เครื่องมือบางอย่างในบริเวณช่องปากเพื่อเปิดช่องปากให้กว้างขึ้น หรือการผ่าตัดแบบจำเพาะค่ะ
ครับอาจารย์อันนี้แหละคือคำถามที่ท่านผู้ชมสอบถามมาเลยว่าการผ่าตัดจำเพาะอยากจะให้อาจารย์อธิบายว่าผ่าตัดจำเพาะมีกี่ประเภทแล้วที่ท่านผู้ชมถามมาว่าการผ่าตัดยึดกระดูกใต้โคนลิ้นและกล่องเสียงเนี่ยมันคืออะไรและมันเหมาะกับผู้ป่วยกลุ่มไหนครับ
การผ่าตัดสำหรับการนอนกรนนะคะแบบจำเพาะเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจนั้นเกิดจากตำแหน่งไหนนะคะส่วนที่เรื่องที่ท่านผู้ชมถามมาคือการผ่าตัดบริเวณโคนลิ้นและกล่องเสียงเนี่ยค่ะเป็นการยึดเนี่ยเราจะใช้ในผู้ป่วยที่นอนกรนระดับปานกลางและรุนแรงนะคะเราจะมีวัตถุประสงค์คือการที่จะเปิดบริเวณของบริเวณโคนลิ้นและกล่องเสียงให้กว้างขึ้นและตึงขึ้นโดยการที่เราจะยึดบริเวณของกล่องเสียงกับโคนลิ้นน่ะด้วยไหมลักษณะพิเศษนะคะการผ่าตัดลักษณะนี้ค่ะสามารถทำได้ตั้งแต่การฉีดยาชาและการดมยาสลบนะคะผู้ป่วยเนี่ยจะมีแผลบริเวณใต้คางค่ะประมาณ 6-7 เซนค่ะ
และอย่างนี้คือทุกคนผ่าตัดได้เลยไหมครับอาจารย์หรือว่าเรามีข้อจำกัดด้วย
จริงๆมีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะการผ่าตัดนี้เนี่ยค่ะมักจะทำร่วมกับการผ่าตัดอื่นๆเช่นการจี้บริเวณโคนลิ้นด้วยความถี่วิทยุนะคะจะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ค่ะผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคเลือดหรือกินยาละลายลิ่มเลือดหรือกินยาต้านการแข็งตัวของเลือดแนะนำให้หยุดยาก่อนเป็นเวลาหลายวันนะคะและมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมารับการผ่าตัดค่ะ นอกจากนี้นะคะถ้าผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดไปแล้วแต่อายุมากขึ้นหรือมีน้ำหนักที่มากขึ้นอาการนอนกรนอาจจะกลับมาใหม่ได้ค่ะ
หลังจากที่ฟังไปแล้วนะครับคิดว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยคงจะได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องนอนกรนกันไปมากไม่ว่าจะเป็นนอนกรนเกิดจากอะไรหรือว่านอนกรนมีอันตรายแค่ไหนนะครับรวมถึงวิธีการรักษานอนกรนอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปว่าการนอนกรนเนี่ยเป็นอันตรายไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ว่าจะเป็นตัวเองที่นอนกรนหรือว่ามีญาติพี่น้องของเรานอนกรนควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและรักษาให้ตรงกับสาเหตุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์แพทย์หญิงวรรณิภาวัฒโนภาสจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
และอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้กันนะครับ
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับที่ผมและทีมงานนะครับจะหยิบคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามทิ้งไว้ผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อที่1กันเลยครับ
อายุ 20 ปีค่ะ ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยหนัก 50 กิโลกรัม ประจำเดือนมาปกติ โดยช่วงปีหนึ่งกินเยอะมากค่ะ จนน้ำหนักขึ้นเกือบถึง 20 กิโลกรัมภายใน 1 ปี ช่วงแรกๆที่หนัก 60 กิโลกรัม ประจำเดือนมาปกติ พอช่วงหนูน้ำหนัก 67 กิโลกรัม ประจำเดือนก็ขาดหายค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ลดน้ำหนักลงมานิดหน่อย ประจำเดือนก็มา แต่มาแค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ ทำอย่างไรดีคะถึงประจำเดือนจะกลับมาปกติ แล้วการที่ประจำเดือนไม่มาส่งผลอันตรายต่อการเป็นโรคมะเร็งหรือโรคร้ายแรงอื่นๆไหมคะ
การที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆนะครับจะทำให้ชั้นไขมันที่ผิวรังไข่เนี่ยมันมีการหนาตัวขึ้นทำให้การทำงานของรังไข่เนี่ยผิดปกติตามไปด้วยนะครับดังนั้นวิธีการรักษาคือการลดน้ำหนักแต่ถ้าเกิดลดน้ำหนักแล้วรอบเดือนยังไม่มานะครับก็แนะนำว่าควรรักษาด้วยการรับประทานฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนร่วมด้วยได้นะครับซึ่งควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาภาวะดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครับ
มีแผลเป็นคีลอยด์ที่หัวไหล่ซ้ายเกิดจากการฉีดวัคซีนตอนเด็ก ตอนนี้ขนาดประมาณเอามือปิด 3 นิ้วค่ะ อยากผ่าทิ้งเลย ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
ในกรณีที่เป็นคีลอยด์นะครับการผ่าตัดไม่ใช่ทางเลือกแรกในการรักษานะครับจึงอยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะครับเพื่อทำการประเมินเกี่ยวกับตัวแผลเป็นคีลอยด์ก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาครับ
ท่าบริหารสำหรับผู้มีหินปูนในหู ท่านั่งกับเตียงนอนแล้วล้มตัวลงนอนไปทางขวา โดยหันหน้าไปทางทิศตรงข้าม แล้วเอาขาทั้งสองขึ้นวางบนที่นอนประมาณ 30 วินาที แล้วลุกขึ้นนั่งในท่าเดิม ทำเช่นเดียวกันกับด้านตรงข้าม ทำประมาณ 5 รอบเช้าเย็น ถ้าอาการงงหายไปแล้ว สามารถทำต่อไปทุกวันได้หรือไม่ ถ้าทำแล้วจะมีผลดีหรือผลเสียอย่างไร อายุ 63 ปีเพศหญิง รักษาทางด้านหูอยู่ค่ะ
ถ้าการเวียนศีรษะหรือมึนงงหายไปแล้วจะไม่ทำต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังคงทำต่อไปเรื่อยๆผลดีก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่ผู้ป่วยยังคงคุ้นเคยกับการทำท่าบริหารซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นผลเสียอะไรถ้าเรายังบริหารอย่างถูกต้องนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงวิทยาครับ
ตรวจเช็คร่างกายพบว่าเป็นไฮโปไทรอยด์เมื่อหลายปีมาแล้ว ทำตามแพทย์สั่งแค่ในครั้งแรก แล้วไปหาซื้อยามาทานเอง ทานก่อนอาหารในแต่ละวันไปเรื่อยๆค่ะ อยากทราบว่าที่ทำอยู่ก่อให้เกิดผลอะไรไหมคะ แล้วควรทำอย่างไร
การรักษาไฮโปไทรอยด์นี้ขึ้นกับสาเหตุครับและการกินยาเพื่อรักษานั้นเป็นการใช้ฮอร์โมนเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งการจะใช้ยาขนาดเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับภาวะว่าร่างกายของเรานั้นขาดไทรอยด์ฮอร์โมนอยู่เท่าไหร่คุณหมอจึงแนะนำว่าไม่ควรซื้อยาทานเองนะครับควรจะเข้าไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาและประเมินผลการรักษาอยู่เป็นระยะระยะนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ครับ
ประจำเดือนหมดได้1วันค่ะ แล้วไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย แต่ไม่ได้มีการหลั่งข้างใน แบบนี้มีโอกาสท้องไหมคะ
ถ้ายังไม่มีการหลั่งน้ำอสุจิก็จะไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับ ยกเว้นในกรณีที่ฝ่ายชายนั้นมีการหลั่งมาก่อนหน้าที่จะมีการมีเพศสัมพันธ์กับคุณ ในกรณีนี้ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดการตั้งครรภ์ได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะส่งคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะรีบนำคำถามนี้ไปหาคำตอบจากคุณหมอศิริราช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามาให้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ